สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
ลักษณะทางกายภาพกับการดำรงชีวิต
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย น้องๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะหากเราสบายดีแล้ว เราก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างสนุกสนานและมีประสิทธิภาพค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เราจะพูดคุยกันต่อ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพที่มีผลต่อสังคมในชุมชน แต่ว่าในตอนนี้เราไปทบทวนเรื่องสิ่งแวดล้อมทางกายภาพในชุมชนกันก่อนดีกว่าค่ะ
เมื่อครั้งที่แล้วน้องๆได้เรียนรู้เรื่องสภาพแวดล้อมทางกายภาพของชุมชนกันไปนะคะ สภาพแวดล้อมทางกายภาพของชุมชนก็คือลักษณะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยแตกต่างกันตามที่ตั้งตามภูมิประเทศและภูมิอากาศ ซึ่งหมายความรวมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยค่ะ โดยบ้านเรือนแต่ละภาคก็จะสร้างที่อยู่ตามภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และสภาพแวดล้อมทางกายภาพของชุมชนที่อาศัยอยู่ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนเข้าสู่เรื่องราวในวันนี้พี่อยากให้น้องๆช่วยกันคิดค่ะ ว่าความสัมพันธ์ของภูมิประเทศที่คนอาศัยอยู่นั้นเกี่ยวกับอะไรบ้าง ลองช่วยพี่บอกหน่อยค่ะ น้องๆ คะ การดำรงชีวิตของคนในชุมชนแต่ละภาคในประเทศไทยนั้น ล้วนแล้วแต่สัมพันธ์กับลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศของคนที่อาศัยอยู่ ซึ่งรวมไปถึงการสร้างที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพ และอาหารของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ค่ะ วันนี้เรามีอาสาสมัครรุ่นจิ๋วมาช่วยเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของลักษณะทางกายภาพของสังคมในชุมชนแต่ละภาคกันค่ะ เริ่มจากน้องเพลินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เพลินขอเป็นอาสาสมัครรุ่นจิ๋วคนแรก เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือที่อยู่ตอนบนสุดของประเทศไทยเรานะคะ คนที่อยู่ภาคนี้ได้ตั้งถิ่นฐานเป็นแบบบ้านเรือนมิดชิด เนื่องจากภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขา มีลมพัดผ่าน อากาศเย็น และการประกอบอาชีพของคนที่นี่ก็จะทำอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ส่วนใหญ่จะปลูกข้าวเหนียวกัน มีข้าวเหนียวพันธุ์ดี คือข้าวเหนียวสันป่าตอง มีลักษณะขาวสะอาดและนิ่ม น่ารับประทาน และอีกอาชีพที่นิยมทำ ปลูกสวนลำไย สวนลิ้นจี่เป็นต้นภาคนี้เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม เพราะดินและน้ำดีอุดมสมบูรณ์ ส่วนการบริโภค คนส่วนใหญ่กินข้าวเหนียว ซึ่งภูมิประเทศในภาคเหนือยังมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ เช่นแร่ดีบุกที่เชียงใหม่ และถ่านหินที่จังหวัดลำปางเป็นต้นค่ะ โอ้โห ภาคเหนือมีแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาต่อกับอาสาสมัครจินดาในภาคกลางกันต่อเลยค่ะ ภาคกลางภูมิประเทศภาคนี้เป็นพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่นี้เหมาะกับการเพาะปลูก เนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งแหล่งน้ำและดิน ทำให้คนในพื้นที่นี้ตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อสะดวกในการเดินทาง โดยบ้านเรือนจะสร้างใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม อาชีพของคนในพื้นที่นี้จึงเหมาะกับเกษตรกรรม เช่นปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ และหาปลาน้ำจืดเป็นต้น ส่วนการบริโภคส่วนใหญ่กินข้าวเจ้าจะมีผักประกอบในทุกมื้อ น่าอิจฉาพื้นที่ภาคกลางจังเลยค่ะ อยู่ในพื้นที่ที่ภูมิประเทศอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เพื่อนๆ ต้องช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง ทางภาคเหนือพอเข้าใจกันไหมครับ มาต่อที่อาสาสมัครพาร์ทครับ มาต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับ ภูมิประเทศภาคเนี้ยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ คนในพื้นที่เนี้ยจะปลูกบ้านแบบโล่ง มีใต้ถุน เพื่อให้ลมพัดผ่าน สภาพแวดล้อมที่เนี่ยไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นัก เนื่องจากดินส่วนใหญ่เป็นทรายและแห้งแล้งทำให้คนที่เนี่ยทำอาชีพเลี้ยงสัตว์ หรือปลูกพืชที่ทนแล้ง เช่น มันสำปะหลัง ข้าวโพด เป็นต้น ส่วนการบริโภคของคนที่เนี่ยจะกินแบบเรียบง่าย หาได้ตามท้องถิ่น ส่วนใหญ่กินข้าวเหนียวกัน เนื้อต่างๆ และผักเป็นส่วนประกอบทุกมื้อ เป็นต้น เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงพื้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก แต่คนในพื้นที่ก็ปรับตัวได้ดีเลยนะครับ
พบกับผมอาสาสมัครเต้ยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรียนรู้มาแล้วทั้งสามภาค เริ่มเข้าใจความสัมพันธ์ของลักษณะทางภูมิประเทศที่มีต่อการดำรงชีวิตของคนไทยในสังคมมากขึ้นนะครับ เรามาเรียนรู้ต่อกับภาคตะวันออกกันครับ ภูมิประเทศภาคนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเนินเขาและติดกับที่ราบชายฝั่งทะเล เนื่องจากภาคนี้มีอากาศร้อนและฝนตกชุก จึงทำให้คนภาคนี้เหมาะแก่การทำอาชีพประมง และมีการปลูกสวนผลไม้ เช่น เงาะ ทุเรียน มังคุด เป็นต้น และการบริโภค คนที่นี่ก็จะกินอาหารทะเลที่หาได้ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา เป็นต้น เรามาติดตามภาคตะวันตกกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ ผมอาสาสมัครเบิ้ม เรามาต่อกันที่ภาคตะวันตกเลยนะครับ ภูมิประเทศของภาคนี้ส่วนใหญ่เป็นภูเขาทำให้รับปริมาณฝนน้อย พื้นที่นี้ไม่เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ต่อมาจึงมีการสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตร อาชีพของภาคนี้ก็คือ ชาวสวน ปลูกไร่อ้อย ไร่สับปะรด การเลี้ยงสัตว์ เป็นต้น การบริโภคของคนภาคเนี้ยไม่เด่นชัดนัก ก็จะกินพวกพืชผักและอาหารที่มีสีสัน รสชาติอร่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ภาคตะวันตกเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ แต่ก็มีภูมิประเทศที่หลากหลายนะที่น่าเรียนรู้นะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ฟังอาสาสมัครรุ่นจิ๋วไปแล้วห้าภาค ตอนนี้ก็ถึงเวลาของอาสาสมัครพลอยกันแล้วค่ะ มาติดตามภาคสุดท้ายกันเลยค่ะ นั่นก็คือภาคใต้ ภูมิประเทศของภาคใต้เป็นคาบสมุทร พื้นที่ส่วนใหญ่ติดริมทะเล มีลมแรง บ้านเรือนก็จะสร้างเป็นปูนซีเมนต์เพื่อต้านทานลมแรงจากทะเล การประกอบอาชีพก็จะทำอาชีพประมงน้ำเค็ม ปลูกสวนยางพารา และทำสวนผลไม้ เช่นลองกอง มังคุดเป็นต้น ส่วนการบริโภค ภาคใต้จะนิยมกินสัตว์ทะเล และอาหารมักจะปรุงด้วยสมุนไพร เครื่องเทศ และผักกินแกล้ม ซึ่งหาได้ตามท้องถิ่นยังมีรสชาติจัดจ้านอีกด้วย วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ อาสาสมัครทั้งหกได้บอกเรื่องราวความสัมพันธ์ของลักษณะทางกายภาพของทุกภาคในประเทศไทย ซึ่งมีผลต่อการดำรงชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งแต่ละภาคก็ปรับตัวกันตามสภาพภูมิประเทศ และภูมิอากาศที่ตนเองได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ ก่อนจากกันเพื่อนๆลองทำกิจกรรมฉายเดี่ยว หรือถูกรู้ผิดกันนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิด
ลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือ คือเป็นที่ราบลุ่ม คนส่วนใหญ่จึงทำประมงน้ำจืด ภาคกลางเป็นพื้นที่ราบลุ่ม คนส่วนใหญ่จึงปลูกบ้านใกล้แหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่เหมาะแก่การเพาะปลูก พื้นที่ทางภาคใต้พื้นที่ส่วนใหญ่ติดริมทะเล
น้องๆตอบกันได้ไหมคะ เรามาฟังคำตอบพร้อมคำอธิบายกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือ คือเป็นที่ราบลุ่ม คนส่วนใหญ่จึงทำประมงน้ำจืด เป็นข้อความที่ผิด เนื่องจากลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือเต็มไปด้วยภูเขา ซึ่งคนส่วนใหญ่จะทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าวมากกว่า ข้อที่สอง ภาคกลางเป็นพื้นที่ราบลุ่ม คนส่วนใหญ่จึงปลูกบ้านไว้ใกล้แหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร เป็นข้อความที่ถูกเพราะพื้นที่ภาคกลางเป็นที่ราบลุ่ม จึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำหลายสาย และเหมาะแก่การทำการเกษตร ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลาง จึงปลูกบ้านไว้ใกล้แหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ข้อสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่เหมาะแก่การเพาะปลูก เป็นข้อความที่ผิด เนื่องจากพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ราบสูง แห้งแล้ง ไม่เหมาะต่อการเพาะปลูก เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์มากกว่าค่ะ พื้นที่ทางภาคใต้พื้นที่ส่วนใหญ่ติดริมทะเล จึงปลูกบ้านด้วยปูนซีเมนต์เป็นข้อความที่ถูก เนื่องจากลักษณะทางกายภาพของภาคใต้ เป็นพื้นที่ติดริมทะเล คนในพื้นที่จึงปลูกบ้านด้วยปูนซีเมนต์เพื่อทนต่อแรงลมทะเลค่ะ จากตัวอย่างที่เราได้เห็นในบทเรียนวันนี้ทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าลักษณะทางกายภาพของชุมชนที่ตั้งอยู่ในแต่ละภาคของประเทศไทยนั้น ส่งผลต่อความเป็นอยู่ ทั้งเรื่องการประกอบอาชีพ ความเป็นอยู่ การบริโภคของคนในสังคมนั้นๆ ให้มีความแตกต่างกันออกไปค่ะ เราอยู่ในชุมชน เราควรจะดูแลรักษาสภาพภูมิประเทศและธรรมชาติที่มีอยู่ ให้คงอยู่กับชุมชนเราไปนานๆ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ